ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับวันนี้ก็มีญาติโยมนะครับ ตอนนี้มาไม่ขาดสายครับหลั่งไหลมานะครับเนาะ มาถวายภัตตาหารมา ถวายสังฆทานมาอาบ น้ำมนต์นะครับเนาะเอาครับ ครับอีกสักครู่จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเด้อครับเนี่ย หลวงปู่กำลังทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้ต้องถามหลวงปู่ว่าจะ บอกอะไรวันนี้วันรวย
ไม่ตกหรอกลูก
เอามาหลวงปู่ออกห้องน้ำมาแล้วได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเด้อครับ มนต์ครับหลวงปู่โอ้ กับ4 โมง วันนี้ <laughs> วันนี้กับ10 โมง <laughs> หลวงปู่ญาติโยมมา กำลังมาอีกเยอะแยะเลยนุ่น ครับ ครับ
เดี๋ยวจะหนีก่อนนะ
เรียกครบด้วยนะ ครับ
เดี๋ยวอย่าหนีแหละ
ญาติหลวงปู่ทรงญาติหลวงปู่
อย่าไอ้ได้ จ้า
ครับ
อย่าหนีเลยเด้อ มันตาผีหลอกอย่างเดียว
เนี่ย ว่าทีนี้ทำผีหลอกใส่เลยนี่ เอามายายมาถวายอาหารหลวงปู่มา
จ้าอะไรนะบอก เด็กอยู่ไหนก็มันนั่นเดี๋ยวน้องบอกแต่มันนี่มันที่อยู่ไหนบอก จ้า
ครับ
เดี๋ยวยากำลังจะทำนี่อยู่
เดี๋ยวถวายภัตตาหารหล
โอ้ปูกล้วยเดี๋ยวย่าจะตีให้
โอ้ ก็อย่าไปนั่นมันหลายดอกกล้วยเอ้ย
ไปส่องดูดูในนั้นดูมีใครพอตรงตรง
งาน งานใหญ่เราเนี่ย มันตกยาตกจุ่มมา
ว่ามันไปไหนวะ
โอ้ตอน รู้คู่ตัวอะไรขาดอะไรเคิน
หายไปไหนวะ
จะไปวุ่นวาย สัพพิติโอวิวัชชันตุสัพพโลกวินัส สัตมาโยภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจังวุฒอาจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
โอ้อยู่นี่ทำนี่
มันก็ นั่นก็ปลูกกล้วย
ปวดมันก็เรียกหา โอ้
เพราะว่านั่นก็เรียกหาเขา
เจ็บ เจ็บ ทำไมถึงไม่เคยไปเกณฑ์มันเลยมันจะเรียกหา ถ้าคนไหนเกณฑ์มันจะไม่เข้าไป
ไปเกณฑ์เยอะทำให้
ครับได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารครับ
มันไม่ได้เขาปวดมันก็ไปมัน มันมัน
ตอนนี้ญาติโยมมานั่งรอเต็มเลยนี่เอา ให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารก่อน
ตกนะน้องน้อยทำไม
ถ่ายวิดีโอดิ มาอาบน้ำมนต์ก็มีมาถวาย
ฟันมันไหม มันจะแหกยังไงมันจะเข่ง
น้ำดื่มสังฆทานครับ
มันแหกก็ไม่ค่อยยึดตัวเนาะ พรุ่งนี้ผ่าไหมฮะ ผ่า กระดูกใส่กระดูก กระดูก มือมาเองนะมันทำให้เคลื่อน มันเป็นในช่องปากอะไรจะมีกระดูกขึ้นบนแล้วขึ้นล่าง เขาตัด ว่าผ่า เขาต้องไปทำให้ฟันนี่เคลื่อน แต่ฉันใส่ฟันปลอมมันจะไม่โค้งกัน จำความได้ไหม แม่จะทำ ที่เขา
ตอนนี้ก็นั่งรอหลวงปู่ฉันภัตตาหารก่อนเอาญาติโยมเลย
ฮะไม่ใช่ที่รุ่นเดียวกัน
นั่น
อันนั้น
สาม
อันนั้น 3
กำลังที่4 ขวบแล้ว
คนนี้วันที่15 พฤษภาคมครบ3 ขวบ
ว้ายเหมือนวันเดียวกันนี่ วันเดียวกันเลยนี่
เออ17
นี่ว่าเกิดวันเดียวก็เกิดวัน15 พฤษภาคมเลย
17ก็ยังว่าครูน่ะแค่วันเดียวครูก็ไม่ให้
ไม่จมไม่จนเนี่ย
ไม่ให้เลื่อนก็เขาเกิดเขาตัดแค่16พอดี
จ้ะ พฤษภา จ้ะ
แค่วันเดียวน่ะเองก็ไปขอร้อง
นั่นเด้อ
ไอ้หนูไป
ครูยัง
เราเข้าไปมาเข้าไปเป็นคนใหญ่กว่าเขาในห้องไป
ใช่ต้องเอาไปเอกชนยังจะได้
เอกชนก็ถึงเวลาก็ตามเกณฑ์ที่กัน
ตามเกณฑ์คือกัน
จ้ะ
แล้วไม่ได้เขา
เขาแต่ว่าต้องอยู่อบต2 ปี <laughs> มันจะไม่ได้ไปก็เขาทางนู้น
มันไม่ได้ขึ้นอนุบาล
ใช่
ที่นี่มันจะไปยากก็ตอนป.1ถึงว่านั่นถ้าเป็นป.1เขาก็ต้องเอาตามเกณฑ์
อืมครับ
แค่วันเดียวนะเลยเสียเวลาเลย
คิดนี่
กูไม่หายดอก เออ เอา
แม่ว่าจะใคร
เด็กนี่กูจ้าบ้าน
เอาน้ำมาถวายหลวงปู่
น้องกูจ้าคนนี้ด้านหญิงน้องลูกคนหน่อย
เอา บ้านน้องไอเทียมมันติดฐาน ลูกไม่โดนลูกเพื่อนฉัน
ไปยาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ว่าหายคนใหญ่ได้ว่ะ คนตาย
โอ้ดีจะไปล่ะ
อืม
เอาไปให้เพื่อนหนูไม่ต้องกิน
เออแม่ใจดีแต่เถอะเนาะ
ดีแท้
โอ้หายากเถอะเว้ย
เนี่ยเสียสละเนาะ
อืม คือใจดีแท้คนนี่แม่
ก็ลองกินทำไมหลังอ่ะอะ เอาไม่หิวก็ไม่ต้องหิว อย่า
เขาปอก ฉันมาเมื่อเช้าแล้วจะไปเก็บ ปักมันแหละเลยก็บอกว่าเดี๋ยวดมฉันปอกไว้เลยเอาไหมเอามาเอามาให้ฉัน
อืม
มันจะไปแกง
โอ้ยมันก็หนาว
ครับอ๋อตอนนี้ก็ให้ญาติโยมลูกหลานนั่งคอยหลวงปู่ก่อนหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้กันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล ด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ